แฝงความหมายลึกซึ้งกำลังใจจากแม่ เปิดโพสต์คุณแม่ของนางเอกสาวณิชาณัฐณิชาอวยพรวันเกิดซึ้งหลังจากนี้ฟ้าจะสดใสส่อแววสะดุดในวันเกิดตัวเอง ลบรูปโตโน่ตอกย้ำสถานะเรียกว่างานนี้ถูกจับตามองขึ้นมาทันทีหลังผู้จัดการของโตโน่ภาคินออกมายอมรับว่าพระเอกหนุ่มคือคนในข่าวพระเอกนอกใจแฟนไปกิ๊กกับแฟนชาวบ้าน แต่เริ่มสนิทกันเมื่อสองอาทิตย์ก่อนในช่วงที่ห่างกับแฟนสาวณิชาณัฐณิชาพอดีซึ่งก็ทำเอาหลายคนสับสนไทม์ไลน์ว่าไปห่างกันตอนไหน เพราะยังเห็นลงภาพหวานหลังไปเยี่ยมหลานของฝ่ายหญิงและเพิ่งออกงานคู่กันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุด สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็พบว่าแม่ยุ้ยคุณแม่ของณิชาณัฐณิชาออกมาเคลื่อนไหวโพสต์อวยพรวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีของลูกสาวคนสวย ซึ่งคำอวยพรของคุณแม่นั้นก็ทำเอาหลายคนโฟกัสที่ประโยคตั้งแต่ตอนนี้และหลังจากนี้ท้องฟ้าของลูกจะสว่างสดใสถึงแม้จะมีฝุ่นบ้างก็เถอะ จนหลายคนมองว่านี่อาจเป็นการ confirm สถานะของสาวณิชาแล้วหรือเปล่าพร้อมโยงไปถึงเรื่องที่โตโน่เคยบอกว่าจะไม่แต่งงานถ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไม่หมดไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันต่อในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ